กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วครับท่านผู้ชมเนาะ อู้ครับ เป็นเจ้าที่ได้ครับงวดนี้เป็นเจ้าที่มาบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องไม้แก้วเพิ่นว่ามาเล่นขายของอยู่หมองหันครับท่านผู้ชมพุดมุมทั้งพุ่นครับหมองปูสาดพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ เล่นขายของกับหมู่ตกแรงมาเจ้าที่มาบอกเลขครับท่านผู้ชมเนาะ เจ้าที่เพิ่นมาบอกเลข3ตัวบน2ตัวล่างเพิ่นว่าหิวข้าวครับท่านผู้ชมเนาะมองนี่ล่ะครับท่านผู้ชมมองนี่ล่ะ หิวข้าวแห้งว่าซั่นครับ บอกเลขแล้ว หาข้าวมาให้กินแหน่ว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ก็มีนักแสวงโชคนี่มีโชคมีลาภถือเลขกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะเจ้าที่เจ้าทางมองนี่ล่ะครับ เพิ่นสิตั้งศาลครับแต่ยังบ่มีงบครับท่านผู้ชมยังบ่ทันมีงบเนาะครับเนาะได้แต่แท่นปูนซะก่อน <laughs> เอาแต่แท่นปูนไปซะก่อนครับท่านผู้ชมเพราะว่าต้องให้มีโชคใหญ่ซะก่อนครับจังสิได้ศาลครับท่านผู้ชม แต่ก็มีนักแสวงโชคมีโชคมีลาภเพิ่นเอาฝ่ายเอาผ้าเจ็ดสีครับผ้าสามสีผ้าเจ็ดสีมามัดมาให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ครับงวดวันที่1เมษายนพศ2566มาเข้าฝันบอกน้องไม้แก้ว3ตัวบน2ตัวล่างครับสิเป็นตัวใดก็มารับชมรับฟังกับน้องไม้แก้วครับ สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องไม้แก้วฝันว่าจังไดเนาะเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันว่ามีผู้เฒ่า ร่างใหญ่โตดำหน้าย่นมาหาค่ะ
ผู้เฒ่า
ค่ะ
ครับผม
โตสูง
ตัวสูงเลยบ่ครับ
ร่างใหญ่ ค่ะ โตสูงร่างใหญ่
ครับ
โตดำ
ครับ
หน้าย่นนำค่ะ
เพิ่นมาแต่ไสล่ะน้องไม้แก้วเพิ่นมาแต่ไส
เพิ่นมาแต่หันค่ะ
มาแต่นี้นี่
นี่ค่ะ
โอ้เพิ่นออกมาแต่หม่องนี้เด้อครับ FC เนาะครับเนาะนี่
เพิ่นเป็นผีศาลเจ้าที่ค่ะ
เพิ่นเป็นผีศาลเจ้าที่
ค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินข้าวกินน้ำ
ครับ
เอาข้าวเอาน้ำมาให้เพิ่นกินแหน่
โอ้เอาข้าวเอาน้ำมาให้เพิ่นกินแหน่เพิ่นขอกับน้องไม้แก้วบ่ครับ
ค่ะ เพิ่นบอกว่าเอาหยังก็ได้เพิ่นบ่จำกัดค่ะ
บ่จำกัดเลยอุสาธุสาธุเนาะเจ้าที่เจ้าทางเนาะ อัน น้องไม้แก้วมาหยังครับมานี่คือฮู้ว่าเพิ่นอยู่นี่ครับ
หนูเคยมาเล่นหนองหันค่ะ
มาเล่นไสครับ
นั่นค่ะ เล่นกับหมู่อยู่หม้องหัน
โอ้เล่นขายของบ่ครับนี่
ค่ะ
โอ้น้องไม้แก้วเพิ่นมาเล่นอยู่นี่เด้อครับนี่มองเพิ่นเล่นเท่าน้อยครับท่านผู้ชม มาเล่นหมองนี่เนาะโอ้เป็นศาลบ่ครับนี่หรือเป็นอิหยังนี่น้องไม้แก้ว
เป็นต้นไม้ค่ะ
เป็นต้นไม้เนาะ
ตอนแต่แรกกันหนูบ่ได้มาแล้วค่ะ แต่ว่าหนูมาซื้อของแล้วหนูเห็นหมู่หนูแล้วหนูเห็นหม้องหันหนูก็เลยมักมาเล่นขายของกับหมู่หนูประจำ
โอ้มาเล่นขายของประจำเนาะ
ค่ะ แต่หนูก็เห็นคนมาไหว้หม้องนี้ หนูก็เลยเอาธูปเอาเทียนมาไหว้บ้างค่ะ
โอ้มาไหว้ขอเลขบ่ครับ
ค่ะ
โอ้เก่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอเลขให้ FC ครับอัน เดี๋ยวสิเบิ่งห้อยเพิ่นจุดธูปจุดเทียนครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นแท่นศาลครับท่านผู้ชมเนาะยังบ่ทันได้มีศาลอยู่ครับท่านผู้ชม สงสัยเพิ่นยังบ่ทันได้มีงบเนาะครับเนาะนักแสวงโชคครับท่านผู้ชมก็มาจุดธูปจุดเทียนขอล่ะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ห้อยจุดธูปจุดเทียนครับ ครับผม เป็นเจ้าที่มีแบบข้าวนํครับท่านผู้ชมเนาะ มีคนถือเลขน้ำหลายบ่น้องไม้แก้วเพิ่นคือเอาผ้ามามัด
เคยถูกอยู่ค่ะมีคนเคยถูกเราหนูเคยเล่นอยู่ค่ะแล้วก็มีคนเคยถูกแล้วเพิ่นก็เอาพวงมาลัยกับผ้ามามัดให้ค่ะ
โอ้เอามามัดไว้เนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาหาจังไดล่ะครับ อันผู้เฒ่าร่างใหญ่ดำหน้าย่นนี่เพิ่นมาว่าจังไดครับเว้าให้
ค่ะ
FC ฟังหน่อยครับ
จากที่หนูไป ไหว้เพิ่นมาแล้วตกค่ำหนูก็ฝันถึงเพิ่นเลยค่ะ
ฝันถึงเพิ่นเลยครับ
ค่ะ แล้วที่นี่หนูเพิ่นก็หายไปเลย
อืมเอ้าเพิ่นบ่ได้บอกเลขบอกหยังซั่นบ่
ว่าได้บอกค่ะ แล้วที่นี่หนูก็ไปเอาเขาหน้ามาให้เพิ่นค่ะ
ครับ
และที่นี่หนูก็ ฝันถึงเพิ่นอีกค่ะ
ฝันถึงเพิ่นอีก
ค่ะ
โอ้เพิ่นมาว่าจังไดบัดนี้ฝันรอบสอง
เพิ่นมาว่าขอบคุณหนูหลายๆ เดี๋ยวมื้อนี้สิให้เลขเด็ดค่ะ
ให้เลขเด็ดเลย มาเที่ยวแรกบ่ได้ครับเที่ยวสองจังได้เนาะครับ FC เนาะ เอาตัวใดครับตัวใดเว้าสู่ฟังได้เป็นสามตัวหรือสองตัวล่ะครับนี่
มีทั้งสามตัวมีทั้งสองตัวค่ะ
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดครับ
เพิ่นบอกว่าคัน ถือเลขให้เอาของมาไหว้เพิ่นอีกแน่เด้อค่ะ
โอ้ครับบ่ยากบ่ยากเนาะครับ FC เนาะเดี๋ยวสิ นำอาหารการกินมาเสร็จมาไหว้เด้อเจ้าที่เจ้าทางคันถารับฟังอยู่นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ ให้มีโชคใหญ่เด้อสาธุสาธุสาธุปลดหนี้เนาะน้องไหมเนาะ
เพิ่นบอกเลขหนูมาค่ะว่า590ค่ะ
590
ค่ะ
590ครับ FC ครับผม
แล้วก็มีเลขสองตัวก็สิเป็น40ค่ะ
40เลขสองตัว
ค่ะ
โอ้ครับครับสาธุสาธุเนาะศาลเจ้าที่เจ้าทางบ่ทันได้ศาลดอกครับท่านผู้ชมมีแต่แท่นปูนเนาะครับเนาะมีแต่แท่นปูนครับนี่ มองน้องไม้เพิ่นมาเล่นเฮาหน่อยเพิ่น ครับโอ้ถึงยินข่าวก็บ่รอช้าล่ะครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราต้องติดตามทันทีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อิหยังอีกเพิ่นว่าจังไดอีกครับบาดนี้
เพิ่นก็บ่ว่าหยังอีกแล้วค่ะ
บ่ว่าหยังอีกเนาะได้ฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนบ่ครับน้องไม้แก้ว
ว่าได้ฝันเห็นค่ะ
บ่ฝันเนาะ โอ้ครับเอาก็บ่เป็นหยังครับเอาเจ้าที่เจ้าทางผู้เฒ่าผู้ชายบ่ครับ
ผู้เฒ่าค่ะ
อืมเป็นผู้เฒ่า ครับผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
โอ้ครับครับครับผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้ชายครับ FC เนาะก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับงวดวันที่1เมษายนพศ2566ครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดตัวเลขของน้องไม้แก้วไว้แคปหน้าจอครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเนาะ ครับขอบพระคุณน้องไม้แก้วครับสวัสดีครับครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดไว้แคปหน้าจอครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม เพื่อนให้เสนอนเสนอนครับ พวงมาลัยครับท่านผู้ชมเนาะ มีพวงมาลัยแน่ แล้วก็ผ้าเจ็ดสีครับท่านผู้ชมผ้าสามสีหรือเจ็ดสีเหรอครับนี่ ก็คือสิเป็นเจ็ดสีเหรอครับนี่ผ้าว ครับผมนี่ห้อยเพิ่นมาจุดธูปจุดเทียนครับ ให้ ลูกหลาน มีโชคมีลาภเด้อเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะมาเบิ่งตัวเลขของน้องไม้แก้วกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องไม้แก้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาเล่นขายของกับหมู่ครับท่านผู้ชมมาเล่นขายของเล่นให้หน่อยกับหมู่เนาะครับเนาะ เจ้าที่เจ้าทางล่ะครับเพิ่นอยากให้มีโชคมีลาภมาบอกเลขครับท่านผู้ชม มาหาสองเทื่อจังบอกครับมาเทื่อแรกบ่บอก เทื่อสองน่ะบอกทันทีครับเนาะก็แคปหน้าจอไว้เด้อ FC ครับ เป็นตัวเลข590 590ครับ เลข2ตัวล่างนี่เป็น40เนาะครับเนาะ เฮาก็ซื้อกันไว้ทั้งล่างทั้งบนล่ะครับท่านผู้ชมกระตัดเลนครับท่านผู้ชม งวดวันที่1เมษายนพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมโลทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ